สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำ หมูทอดหวานนะคะ นี่ จะเป็นยังไงเราไปทำมาเลยค่ะ นี่คือหมูที่มิวซอยมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ซอยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักหมูหวานกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ รสดีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ซอสปรุงรสนะคะ 2ช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ผงชูรสนะคะ ปลายช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราจะใส่ น้ำตาลนะคะ 2ช้อนนะคะ ก็จะเป็นหมูหวานนะคะ จะออกหวานๆนะคะ แล้วเราจะใส่ ซอสหอยนะคะ 1ช้อนนะคะ นี่นะคะ เราใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ หมักกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ยำให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราจะเอา กระเทียมสับนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่นะคะ จะให้หอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาทอดหมูหวานกันนะคะ ก็เปิดแก๊สไฟแรงพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ น้ำมันมันเดือดก่อนค่ะ น้ำมันเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทหมูลงไปนะคะ ลงไปทอดนะคะ แล้วเราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดไว้ให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตอนหมูมันสุกนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ หมูทอดหวานนะคะ นี่น่าอร่อยมากนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ